สวัสดีครับ สวัสดี เกษตรกรหรือชาวสวนครับที่ปลูกไม้กฤษณานะครับ ผมอยากรู้ว่า ขอถามเป็นความรู้แล้วว่า ความรู้สึกของผมเนี่ยมัน มองถึงการที่จะทำให้ต้นกฤษณาเนี่ยมีแกลนหรือ มีหัวน้ำหอมเขาเรียกว่าอะไร ที่ ต้องทำ ด้วยวิธีการ เขาเรียกว่าอะไรตัดแต่งพันธุกรรมหรือเปล่าหรืออย่างไรครับ มันต้องตัดยอดไปเรื่อยๆหรือเปล่า ตัดยอดตัดปลายกิ่งเนี่ย ไปเรื่อยๆหรือเปล่า ตัดยอดของต้นไม้นะครับแล้วก็ตัดปลายกิ่งของของของกิ่งไม้กฤษณาเนี่ย ไปเรื่อยๆหรือเปล่าครับ ผมอยากรู้นะครับว่าสิ่งที่ผมเข้าใจเนี่ยมัน สิ่งที่ผมรู้สึกเนี่ย มันใช่หรือเปล่า และ อายุของของไม้กฤษณาเนี่ยมันต้องมีอายุถึงสามสิบถึงสี่สิบปี ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ใช่หรือเปล่าครับ ส่วนไม้กฤษณาที่มันอยู่ในป่าเนี่ยถ้ามันล้มเนี่ย มันยืนตายเนี่ยยิ่งดีใช่ไหมครับ หรือใช่หรือเปล่า <laughs> เดาเนาะ แต่ผมอยากรู้ว่าเขาเอาไป ใช้ได้ทุกส่วนหรือเปล่าของไม้กฤษณาเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกหรืออะไรก็ตามเนี่ยเอาไปคั้นทำเป็น หัวน้ำหอมได้ทั้งหมดเลยใช่หรือเปล่าครับ ไม้ในเนื้อไม้เนี่ยมันมีน้ำมันอยู่หรือเปล่าครับ เพราะผมเองเนี่ยไม่ได้ไป เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เอามาลองพิสูจน์ครับอยากจะรู้นะครับว่า ในเนื้อไม้และเปลือกไม้เนี่ยมันมี หัวน้ำหอมและหรือว่า เชื้อที่ว่าจะเอาไปทำหัวน้ำหอมเนี่ย ทั้งหมดทุกส่วนของต้นเลยหรือเปล่าครับ ผมกำลังคิดว่ามันก็น่าจะใช่นะครับ ยกเว้นใบอย่างเดียวใช่ไหมครับ เพราะว่ากว่าจะได้ แกนมาเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่นานนะ และ กรรมวิธีที่ผลิตเนี่ยเขาเอาไปทำอย่างไร เกี่ยวกับ ถ้าเป็นเนื้อตัวไม้เนี่ยเอาให้มันออก เป็นนู่นขึ้นมาเอาไปอบด้วยยังไง อยากทราบครับ <laughs> ผมมองผ่านความรู้สึกที่ไหนสักแห่งเขาอบ ไม้กฤษณาอยู่นะเพื่อจะเอาหัวน้ำหอม เปลือกนี่เอาไปคั้น ใช่หรือเปล่า อยากรู้ เป็น ส่วนที่ พม่านี่น่าจะเยอะนะว่าพม่าหรือไทยใหญ่ ไม้กฤษณาเนี่ยจริงหรือเปล่า มองเห็นผ่านไปแบบนั้นนะ อยากรู้เฉยๆหรอก คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระนะครับถ้าไม่ค้นหาความจริงด้วยตัวคุณเองครับ ต้องพิสูจน์หาเองครับผมนึกอะไรได้ผมก็พูด ครับ นึกอยู่หลายวันแล้วก็พูดอยู่หลายวันแล้ว ผมได้ยินความรู้สึกของใครบางคนเนี่ย คุยกันเรื่องไม้กฤษณานะว่าทำยังไงให้มันออกแกน เขาก็บอกว่าตัดยอดไปเรื่อยๆ แต่ ตอนนั้นผมนึกอยู่พอดีครับนึกถึงไม้นี่อยู่พอดี <laughs> นะครับ ก็อยากจะรู้นะครับเพื่อเป็นเกร็ดความรู้เฉยๆครับขออนุญาตลงบันทึกไว้ใน Facebook และ YouTube นะครับถ้าหาก สื่อสารผิดพลาดหรือคุณยังไม่ได้พิสูจน์ความจริงจาก แหล่งข้อมูลที่ชัดเจนเนี่ยก็อย่าได้เชื่อผมนะคนที่ฟังคลิปนี้ก็อาจจะเชื่อผมเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็อาจจะผิดพลาดบ้างนะครับความรู้สึกของ คนนะครับบางทีมัน บางคนใช้ความรู้สึกที่หลอกลวงมานะ บอกความรู้สึกที่หลอกลวงมา แล้วก็ต้องมองย้ำๆย้ำๆความรู้สึกเนี่ยมันก็ใช้ได้แล้ว ในความคิดของคนลึกๆเนี่ยเขาคิดอะไรกับเราอยู่ นะครับ เราไม่เราเชื่อความรู้สึกที่เรา รู้รู้สึกเนี่ยสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราจะ รู้สึกว่ามัน เหมือนเวลาผมจะไปไหนเนี่ยผมจะใช้ความรู้สึก จะเดินซ้ายหรือเดินขวา หรือจะออกจากบ้านเนี่ยเรารู้สึกมั่นใจไหม ถ้าเรารู้สึกมั่นใจเนี่ยเราไม่กลัวต้องกลัวอะไร แต่ถ้าเรารู้สึกห้าสิบห้าสิบ เราก็ต้องระวังตัวหน่อยนะแต่ถ้าเรารู้สึกไม่ดีเนี่ยเราก็อย่าออกบ้าน เราต้องใช้ความรู้สึกก่อน ถ้าผมใช้ชีวิตแบบนั้นนะตอนนี้ ใช้ความรู้สึกในการ เดินทาง ไม่ใช่หลอนครับใช้ความรู้สึก ผมไม่ได้หลอนนะทุกคนเนี่ยลอง บางทีมันเราเนี่ยอยู่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรตัวคนเดียวเลยก็ต้องใช้ความรู้สึกเนี่ย <laughs> ไม่ได้หลอนหรอกครับใช้ความรู้สึกมอง เพราะฉะนั้น ความรู้สึกของตัวเราเนี่ยเราเชื่อได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อไว้ก่อน เชื่อความรู้สึกของตัวเราไว้ก่อน ถูกไหมครับ แล้วเราก็หาความจริงว่ามันคืออะไร เรื่องนี้เรามันก็เป็นเรื่องจริงนะบ่อย ใครอยากลองลองลองเอาไปใช้ก็โอเคแล้ว ถามความรู้สึกก่อน ใช้ความรู้สึกของเราเนี่ยถามเขา ว่าเขาคิดยังไงกับเรา หัวใจผมยัง in love ประเทศสเปนนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงานและ ขอให้มีคนรักและเอ็นดูและห่วงใยนะทั้งประเทศทั้งโลกนะครับว่าที่เจ้าหญิง เออว่าที่พระราชินีสเปนครับ ด้วยเกียรติด้วยความเคารพและเกียรติอย่างสูงครับฝากสวัสดีทุกคนใน ครอบครัวด้วยนะครับ ฝากสวัสดี ฝากทำความเคารพ พระราชินีพระราชาทั่วโลกด้วยนะครับ ฝากทำความเคารพ พระราชินีพระราชา หรือองค์สุลต่าน และครอบครัว ทุกประเทศด้วยนะครับ ฝากสวัสดีผู้นำ สูงสุดของประเทศทั่วโลกทุกศาสนาครับ ฝากเจ้าหญิงเลียโน สวัสดีให้หน่อยนะครับ ผมไม่ใช่คนสติไม่ดีครับเขาเรียกว่า ภาวะความกดดันครับไม่เชื่อถามหมอดูครับเวลาพูดคนเดียวเนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะแต่พูดในเรื่องราวที่ มันเป็นเรื่องจริงในชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่าตักเตือนครับ แต่ไม่รู้ตักเตือนลอยๆไปนะครับเขาเรียกแบบนั้นครับ อัสสลามุอะลัยกุม <laughs> สวัสดีครับคิดแล้วขำนะครับว่าทำไมเขาคิดว่าเราบ้า คิดแล้วขำจริงๆครับสวัสดีครับ